วันนี้มาบอกเทคนิควิธีการสลับ Disc สำหรับพวกเกมที่มีหลายแผ่นนะ อย่างเช่นตัวอย่างในคลิปนี้ Final Fantasy เจ็ด มันจะเป็นเกมที่มี สาม Disc แบบเนี้ยหนึ่ง สอง สาม แบบเนี้ยปกติเราก็เข้าเล่นนะที่ Disc หนึ่งแบบนี้แหละ อ่าแล้วก็สมมติว่าเราเล่นจนเกมจบแล้ว มันจะบอกให้เราใส่ Disc สอง เราจะสลับ Disc เปลี่ยน Disc ยังไง เราก็กด hotkey เลย select กับตัว A พร้อมกันนี่นะ select A กดพร้อมกันแบบนี้ นี่มันจะขึ้น hotkey แบบนี้ขึ้นมา เราเลื่อนลงมาหาที่เขียนว่าเมนู Disc Control แบบนี้ กด confirm เข้าไป แล้วก็มาที่ load new disc กด confirm เข้าไป แล้วก็เลือกแผ่นนะอย่างเนี้ยจบแผ่น หนึ่ง เข้าแผ่น สอง อย่างเงี้ยก็กดมาที่ Disc สองแบบนี้เลย เราจบ สอง จะไป สาม ก็ทำแบบนี้เหมือนกัน อันนี้ต่อ Disc สองให้ดู อ่าสำหรับตอนนี้นะ ที่ใครเห็นว่า เอ๊ะทำไมฉากมันยังไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าอันเนี้ยแค่เป็นตัวอย่างเฉยๆ มันอยู่เราเล่นอยู่ Disc หนึ่งแต่ยังไม่ได้เล่นจบแผ่น เราเล่นจบแผ่นแล้วเรากด select อ่าตัวสลับ Disc เนี่ยเป็น Disc สอง Disc สามแล้วแต่เกมได้เลยครับ ภาพสวยกว่าเครื่องแท้ ใครอยากได้สนุกๆแบบนี้ก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะ ทักแชทมาคุยกันไปเล่นกันให้สนุกนะครับ